สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมริวจากช่องริวสตูดิโอนะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวหัวของ Mask Rider Ryuki นั่นเอง โดยส่วนหัวของ Ryuki อ่ะเป็นผลงานที่ผมทำไว้ตั้งตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ก็จริงๆก็เดือนนี้ไม่มีคลิปลงก็เลยเอาส่วนหัวของ Ryuki มาลงก่อนครับ จริงๆก็ปีนี้ก็มีความคิดที่จะทำชุดของ Ryuki เลยทั้งชุดเลยครับ ก็ อันนี้ต้องดูก่อนว่างบประมาณจะพอหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เอางบส่วนหนึ่งไปทำชุดของคาบุโตะแล้วนะครับ โดยปีนี้ก็อาจจะมีชุดเพิ่มเข้ามาอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชุดนะครับ โดยชุดแรกก็น่าจะเป็นชุดของ Mask Rider Demon ที่ผมกำลังแกะแบบตัวเกาะอยู่ กับส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไป ก็น่าจะเป็นชุดของ Kamen Rider Vice นะครับอันนี้ผมมีไฟล์ชุดของไว้อยู่แต่ ไฟล์นั้นมันไม่ค่อยครบเท่าไหร่ครับ ก็ต่อไปก็ จะเป็นส่วนของชุด Iron Man อันนี้ก็ต้องดูอีกทีว่างบประมาณจะพอหรือเปล่า เพราะว่าชุด Iron Man กับชุด Demon แล้วก็ของไว้ที่ผมจะทำเนี่ยคือจะใช้เป็นผ้าหนังนะครับ โดย ถ้าผมจะใช้เป็นสีมัน มีปัญหาเรื่องการสีมันจะแตกนะครับ เดี๋ยวผม หยิบตัวอย่างตัวเกาะไหล่ของคาบุโตะมาให้ดูครับ นี่ครับเป็นตัวของเกาะไหล่ ไม่ใช่เกาะไหล่อ่ะเป็นตัวเกาะของต้นแขนนะครับ ของคาบุโตะก็จะสังเกตเห็น รอยแตกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ เวลาที่ทำงานลงสีนะครับ ก็หลักๆอาจจะเป็นเพราะ เคลือบกาวหนาเกินไปหรือว่าบางเกินไป แล้วก็อีกบางส่วนก็น่าจะเป็นเพราะคุณภาพของสี นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ครับโดยส่วนหัวของริวคิอาจจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ นี่คือส่วนหัวของ Master Ryuki นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ทำเอาไว้นานนะครับ ผมว่าจะทำมันใหม่ขึ้นมาใหม่อยู่ รายละเอียดก็ประมาณตรงนี้ครับ ตอนนั้นผมทำผมลืมติดไอ้ตรงนี้ตรงหัวครับ ก็เลยต้องมาแกะแบบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ทำมาติด ส่วนด้านหลังครับก็ จะใช้เป็นซิปในการติดนะครับ ใครอยากใช้เป็นตีนตุ๊กแกหรือว่าแม่เหล็กก็ได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูคลิปต่อ รายละเอียดเล็กน้อยๆของคลิปต่อไปกันนะครับ